สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ประจำปักปักแรกของเดือนกรกฎาคม มาดูไพ่พลังงานของพวกคุณ ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่สำหรับนี้น่ารักมาก Mermaid อ่ะ ไพ่พลังงานของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์เป็น Six of Wands ค่ะ อืม คุณรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์ที่มันผ่านมา แล้ว แล้วคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้มันทรงตัวที่สุดแล้ว คุณ คุณอยากอยู่แบบนี้ คุณพอใจในสถานการณ์ที่เป็นอยู่แค่นี้ อยากให้มันหยุดอยู่ อยู่แค่นี้ อยากให้มันมี toxic หรือเรื่องอะไรที่มันมากกว่านี้เลยนะคะ อืม คุณเป็นกัน คุณเป็นอย่างไรกันบ้างคะชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ สิบถ้วย Ten of Cups อ่า โอเค ความสัมพันธ์อะไรที่ไม่ดีต่างๆ มีการเริ่มกลับมาเข้าใจกันนะคะ Ace of Pentacles มีการเริ่มกลับมาต้น เริ่ม มาเริ่มต้นใหม่ มาเริ่มต้นใหม่ มาพูดคุยเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ รีสตาร์ทใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อืม จริงๆมันมีโอกาสดีๆในเรื่องความรักเข้ามาหาคุณนะ สำหรับคนโสด อันนี้ติงอย่างหนึ่งนะคะ ในเรื่องการของคนโสดขอแถมก่อน มันมีสถานการณ์ดีๆเข้ามาหาคุณ แต่คุณไม่ได้สนใจใครในช่วงนี้ คุณอาจจะไปโฟกัสกับคนคนหนึ่งอยู่นะคะ หรือว่าคนเก่าอยู่ก็ได้นะคะ แต่สถานการณ์โดยทั่วไปในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นความรักความสัมพันธ์ที่อยู่กันแบบนิ่งๆ ไม่หวือหวา The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะ เห็นไหม เป็นความสัมพันธ์ที่อยู่กันแบบนิ่งๆ ไม่มีอะไรหวือหวา แต่ก็มีความสุขในแบบที่คุณรู้สึกว่า เออ อยากให้มันอยู่แบบนี้ อยากให้มันมีปัญหามากไปกว่านี้อือฮึ Strength เนี่ย ใครคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าๆของคุณกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ วนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบ Strength ฉะนั้นมันยังมีอะไรบางอย่างที่ไม่ลงตัว มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ยังปิดปิดบังกันอยู่ ยัง ยังไม่อยากพูดอะไรบางอย่างออกมา เพื่อให้ทำ เพื่อให้สถานการณ์นี้มัน มันดูแย่ลงไปกว่านี้ The Magician ทั้งคุณและเขาพยายามปรับความสัมพันธ์นี้ให้มันไปในทิศทางที่ไปให้ได้ ไปให้รอดนะคะ The High Priestess แต่มันก็ยังมีความรู้สึกอะไรบางอย่างซ่อนเร้นอยู่ ทั้งคุณและเขาอะค่ะ อืม มีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันยังซ่อนเร้นภายในจิตใจที่ยังไม่พูดกันออกไป แต่ลึกๆแล้วทุกคุณทั้งสองคนยังอยากจะประสานความสัมพันธ์นี้ต่อไปเรื่อยๆนะ อืม ถ้าเป็นในเรื่องกรณีของคนเก่าที่ ที่ ที่กลับมาเนี่ย บางคนบางท่านอาจจะเป็นการกลับมาแบบมาส่องมามองในโซเชียลมีเดียของคุณนะคะ ที่คุณยังมีอยู่อย่างนี้ก็ได้ อือฮึ อืม เหมือนคุณยังไม่กล้าที่จะขยับตัว เพราะคุณกลัวว่าปัญหาความสัมพันธ์ต่างๆมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ คุณกลัวอย่างนั้น อือฮึ อ่ะ มาดูกันต่อ เขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกันลัคนากันกันแน่คะ Queen of Cups นะคะ ตัวเขายังมีความรู้สึกดีๆกับคุณอยู่ The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ แต่ในแง่ไม่ดีต่างๆที่เขา ที่คุณเคยอาจจะทำอะไรกับเขาไว้นะคะ หรือ หรือ หรือทุกอย่างเป็นการอาจสลับกันได้ หรือ เขาเคยทำอะไรกับคุณไว้ เขาก็ยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ย เขามองไปในทิศทางเดียวกับคุณอะว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า ถ้ารีบเร่งอะไรเกินไป รีบร้อนอะไรเกินไป มันอาจจะทำให้ผลลัพธ์ออกมาแย่หรือเสียแบบคราวก่อนอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม Four of Wands เขาอยากมีความสุขกับคุณนะ ในแบบอัตภาพที่ ที่ ที่เป็นอยู่อะ พอแล้วแค่นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม เขาอยากมีโมเมนต์ดีๆกับคุณนะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เร่งรีบอะค่ะ ที่อยากจะมีโมเมนต์ดีๆขนาดนั้น อือฮึ นี่คือคนกลัวกับคนกลัวมาคบกันใช่ไหม อืม คือ คือคุณมีจุดมุ่งหมายเหมือนกันสองอย่างคือ คุณอยากไปต่อ เขาอยากไปต่อ แต่กลัวว่ามันจะผิดพลาดเหมือนเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาไหม หรือถ้าคนนี้ไม่ใช่คนที่คุณเคยคบมาก่อนเป็นคนใหม่ มีเกณฑ์ที่ว่าคนคนนี้เขาก็ เขาก็พยายามอยากจะเซฟความสัมพันธ์นี้ให้มากที่สุด กลัวมันจะผิดพลาดเหมือนกับความสัมพันธ์เก่าๆที่เขาเคยเจอเคยมีมานะคะ ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นหน่อย แนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันลัคนากัน วันนี้กันนุ่มนิ่มมาก สมเป็นราศีผู้หญิงมากเลยนะคะ อ่ะ The Star ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะจ๊ะ แล้วก็ King Cups อืม หนึ่งเหรียญค่ะ Ace of Pentacles หนึ่งไม้เท้า โอเค อีกหนึ่งใบค่ะ บทสรุปให้หน่อยค่ะ The Moon ไม่สรุปให้ละสิ The Moon คืออะไรคะ บางท่านคุยกับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ แล้วก็ The Empress โอเค ระหว่าง Moon กับ Press The Empress คืออะไร ทำไมต้องจบที่ The Empress ด้วย Three of Cups โอเค ชัดเจนมาก อย่างนี้นะคะ อ่ะ เราฟัง ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งสองคนค่ะ จะดำเนินไปในทิศทางที่ ต่างคนต่างพยายามทำความเข้าใจ นะคะ ต่างคนต่างเป็นคนใหม่ คุณจะเป็นคนใหม่ เขาจะเป็นคนใหม่ เขาจะไม่ทำการกระทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆ คุณเองก็จะไม่ทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆนะคะ อย่างที่เคยเป็นมา อือฮึ หนึ่งเหรียญอะเป็นเรื่องของกะหนึ่งเหรียญกับหนึ่งไม้เท้าอะคุณจะใช้พลังงานของธาตุไฟ แล้วก็ธาตุ ธาตุดินอะ ผสมผสานไปกับความสัมพันธ์นี้แบบเรื่อยๆ แบบมีศิลปะ ต้องใช้คำนี้เลยนะ คือบทที่จะ บทหมายถึงว่าบทที่จะกุ๊กกิ๊ก บทที่จะมีความสุข ก็มีความสุขให้มันเต็มที่ พอพอหยุด ก็หยุด พอพอเหมือนกับเหมือนกับว่า พอมันจะมีความสุข ก็หยุดได้ ไม่พยายามไปคาดหวังไปไกลนะคะ พลังงานธาตุไฟเป็นพลังงานความกระตือรือร้น ก็คือมันจะมีโมเมนต์ของการที่ เอ่อมีความสุขกัน เห็นอกเห็นใจกัน ใช้เหตุและผลในความสัมพันธ์นี้ มีความสุขของกันและกันเต็มที่ พอความสุขของคุณกับเขา มันถึง limit สุดแล้วว่าทำได้แค่นี้ ก็คือหยุดแค่นี้ หรือถ้าง่ายๆ ถ้าเป็นรักซ้อนก็คือคุณรู้สถานะ status ของตัวเองว่าจบเท่านี้ก็เท่านี้พอ จะคิดไปไกลกว่านี้ไม่ได้ เพราะอยากจะเก็บความสุขนี้ไว้นานๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ในบางท่านบางคน แต่เอาเป็นว่า มันเป็นพลังงานของการใช้เหตุผล เป็น energy ของการใช้เหตุผล และใช้อารมณ์ร่วมกัน balance กันอย่างมีคุณภาพอ่ะ อืม และความสัมพันธ์นี้ มันจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะแบบรู้สึกว่าแบบมีงอนกันอยู่บ้างนะคะ มีงอนกัน รู้สึกว่าโดนหลอก รู้สึกว่าเขาเป็นอะไร แต่มันจะเป็นสงครามเย็นเงียบกันไป แต่ไม่เงียบนานหรอก สักพักหนึ่งพวกคุณมีเกณฑ์มีเหตุที่จะต้อง ได้เดินทางมาเจอกัน ได้พบเจอกันนะคะ อือฮึ แล้วความสัมพันธ์นี้จะกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งประมาณนี้นะคะ ด้วยความสัมพันธ์ทั่วไปของชาวราศีกันลัคนากันประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูกันเรื่องการงานของชาวราศีกันลัคนากันกันบ้าง The Emperor ค่ะ บางท่านคุยกับชาวราศี เอ้ย ไม่ใช่สิ อันนี้เรื่องงานแล้ว The Emperor จ้ะ The Emperor แล้วก็อีกใบหนึ่งค่ะ เป็น Two of Swords นี่ไงล่ะ อดีตของคุณเป็น The Emperor ในเรื่องของการงาน คุณเป็นคนควบคุมเรื่องการงานของคุณทุกอย่าง หรือถ้าเป็นหัวหน้าก็เป็นหัวหน้าที่เข้มแข็ง มีอำนาจพอ หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัททั่วไปก็คุณมีในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณมีความเข้มแข็งพอ นะคะ ที่สามารถเลี้ยงชีพเลี้ยงตัวเองได้ แต่ว่าไพ่สองดาบออกมาเนี่ย มีเกณฑ์ที่ว่าคุณอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเป็นคู่แข่งคนสำคัญในเรื่องงานของคุณ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจก็เถอะ มีคู่แข่งหรือมีใครเข้ามา เป็น เอ่อ เป็นอุปสรรคในการทำงานของคุณในหน้าที่การงานของคุณ นะคะ อืม แต่ไพ่บอกว่าในอนาคตนะคะ เนี่ย ในช่วงปักนี้แหละ ในใบใบที่สามเป็น Three of Pentacles นะคะ ลักษณะก็คือว่า จะมีเหตุการณ์พลิกวิกฤตทำให้คุณกลับมาเป็นฮีโร่ในหน้าที่การงานของคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณอาจจะชนะอุปสรรคต่างๆขึ้นมาได้ในเรื่องของการงานนะคะ อือฮึ มันเป็นสามเหรียญ สามเหรียญก็มีเกณฑ์ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง คุณจะมีการลุกขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและเป็นผลงานชิ้นที่ดี ทำให้เจ้านายหรือใครต่างๆ หรือผู้คนมาสนใจในงานของคุณ เป็นการส่งเสริมคุณ อือฮึ อืม อุปสรรคที่เข้ามายังไม่สามารถทำอะไรคุณได้ขนาดนั้น นะคะ อืม อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้มาดูกันเรื่องของ การเงินบ้างจ้ะ Seven of Wands ก่อนหน้านี้สถานะของเจ้าชะตาค่ะชาวราศีกันลัคนากันคุณ มีค่าใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมดที่ไม่รู้ว่าจะจ่ายตรงไหนก่อน นะคะ แล้วก็ Knight แต่ปัจจุบันนี้มันเป็น Nine of Cups เริ่มมีสิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆเข้ามาและในเรื่องการเงินก็คือเริ่มมีเงินเข้ามา มีเงินเข้ามา เอ่อ Page of Wands มีเงินเข้ามาจัดการดูแลปัญหาอุปสรรคในบ้าน อะไรรับรายจ่ายในบ้านได้ รายรับรายจ่ายในครอบครัว หรือแม้กระทั่งรายรับรายจ่ายของตัวคุณเอง โชคลาภไม่ถาม ไม่ต้องถามเลยค่ะ ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็ Queen of Wands Queen of Wands สุดท้ายแล้วการเงินของคุณ อยู่ในขั้นพื้นฐานที่มีกินมีใช้มีจ่ายนะคะ อืม แอบดูอีกใบหนึ่ง The Tower นี่ไง แป้งถึงรู้สึกแล้วเหมือนไพ่บอกให้แอบดูอีกใบหนึ่ง มีกินมีใช้มีจ่ายออกมาแต่ คุณมีเกณฑ์มีปัญหาเรื่องการเงินแบบกระทันหัน คุณต้องเซฟนะ อืม เข้ามาแบบกระทันหัน อาทิเช่นเรื่องอะไรบ้างอะ Ten of Pentacles เนี่ย ค่าใช้จ่ายในบ้านเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายบุตรบริวาร ค่าใช้จ่ายของของ เอ่อ บางคนเป็นเจ้าหนี้ก็ต้องโดนทวงหนี้อะเนาะ อืม อาจจะไม่ได้โดนผ่อนผันเรื่องหนี้สินเท่าไหร่นะคะ ไม่มีใครใจดีกับเราเลย <laughs> อืม แต่เด็กถือถ้วยมาบอกว่า แต่ปัญหาตรงนี้มันจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ผ่านพ้นไปได้ อาจจะมีคนที่เป็นผู้ใหญ่หรือใครก็ตาม ไม่เป็นผู้ใหญ่หรอก มาคอยช่วยเหลือคุณอยู่ หรือมีคนคอยช่วยเหลือคุณหรือ นี่ชี้นำแนวทางในการหาเงินให้กับคุณเพิ่มขึ้นก็ได้ นะคะ ยังไปได้บทสรุปเป็น Queen of Wands เนี่ยยังไปได้อยู่นะคะ ไปได้ ไปได้แปลว่าไม่ได้หรอ ล้อเล่น ไปได้ ไปได้ อ่ะ โอเค ทีนี้มาดูกันต่อ คนโสดชาวราศีกันลัคนากันนะคะ The Sun ว้าว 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 ทำไมต้องสามว้าวอ่ะ Four of Swords เราผิดหวังเรื่องความรักมามาก เจ็บช้ำกับมันมากแล้ว นี่คือ เอ่อ บางท่านคุยกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ มีเกณฑ์ที่จักรวาลจะนำคนดีคนใหม่ๆมาให้คุณ นะคะ อาจจะเจอกันทางโซเชียลมีเดียนะ เออ เขาจะนำคนดีๆมาให้คุณนะคะ เป็นคนที่ทำให้คุณมีความสุข เป็นคนที่ทำให้คุณดึงคุณค่าของตัวเองออกมานะคะ อืม เขาเป็นไลฟ์โค้ชหรือเปล่า ล้อเล่น เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในโซเชียลมีเดีย เป็นคนที่ให้กำลังใจคนอื่นมาก่อน แล้วคุณทั้งสองคนอาจจะมีการได้พูดคุยกัน ก็เลยเกิดสิ่งดีๆต่อกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทีนี้มาดู เอ่อ คนที่สถานะไม่ชัดเจน ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง Six of Cups Wheel of Fortune Seven of Cups คุณยังถูกวางตัวเป็นช้อย เพราะคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึกติด ค้างอะไรกับคนคนหนึ่งที่เป็นคนเก่าของเขา หรืออาจจะยังไม่มีใครดีพอเท่ากับคนเก่าของเขาก็เป็นได้นะคะ ที่เขายังไม่ให้ status กับคุณในช่วงนี้ หรือเขาอาจจะกำลังทำใจอยู่ ในเรื่องของคนเก่าๆ ให้มันไม่เหลือเยื่อใยคนเก่า ถึงอยากจะเริ่มต้นใหม่กับใครจริงๆ อือฮึ คือเขาไม่อยากจะเป็นคนขี้โกงที่ว่ายังไม่ลืมคนเก่าแล้วมาคบคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไพ่ Wheel of Fortune ออกมาเนี่ย แปลว่าวันหนึ่งเขาจะลืมได้ ลืมได้ เขาจะลืมได้ แล้วเขาก็อาจจะชัดเจนกับคุณได้ แต่ตอนนี้ไพ่แค่บอกว่าถ้าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่ คุณก็อดทนกับเขาได้อยู่นะ ถ้าคุณมองว่าเขาเป็นคนที่ใช่นะ แต่ถ้าคุณมองว่าเขาไม่ใช่คุณก็ตัดสินใจนะ ไพ่คงอยากไม่อยากจะแนะนำอะไรอะ แค่อยากบอกให้คุณรู้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย การถูกวางตัวเป็นช้อย เป็นตัวเลือกเนี่ย เราต้องวางตัวยังไงมากกว่า ถูกไหม ฉะนั้นเราก็ต้องรักตัวเองเป็นที่ตั้งก่อนนะคะ ต้อง ต้องรักตัวเองเป็น ต้องอยู่ คุณจะอยู่ในสถานการณ์นี้โดยการที่คุณจะต้อง พื้นฐานของ ของความสัมพันธ์นี้คือต้องรักตัวเองเป็นที่ตั้งอะ เอาง่ายๆนะคะ อืม อ่ะ คนมีคู่ชาวราศีกันลัคนากันค่ะ Two of Pentacles นี่ มีเรื่องระหองระแหงกันตลอดอะเนาะ อือฮึ แต่ก็ไม่มีเกณฑ์เลิกลานะคะ ยังไม่มีเกณฑ์เลิกลาใดๆ คุณอย่า อย่าเอาชนะกันเลยค่ะ อย่าเอาชนะค้าคานกันเลย พอ พอแล้วดีกว่า ไพ่บอกพอแล้ว อย่าเอาชนะ หรืออยากเอาชนะอะไรเขานะคะ พอแล้ว ไพ่เป็น Page of Pentacles ไพ่บอกว่าคนคนนี้อาจจะเป็นแค่เด็กๆคนนึงเท่านั้นเองนะคะ ที่อาจจะยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่มากนัก แต่เขาไม่ได้คิดร้ายอะไรกับคุณนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะคะ Five of Wands เห็นไหม คุณระวังตัวมาก อือฮึ อืม โอเค ก็ ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้หรือไพ่อาจจะบอกแค่ว่าให้มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยนึกย้อนไปแค่เอิมแรกๆอะความสัมพันธ์แรกๆของเราตอนที่ดีๆอะใหม่ๆอะมันเป็นยังไง ถ้าคุณอยากรู้ตัวตนของคนคนนี้ของแฟนของคุณให้ไปมองตอนแรกๆที่คบกันนะคะ อืมอย่าเพิ่งตัดสินอะไรแค่ชั่ววูบชั่วคราวเท่านั้น นะคะอืมก็ประมาณนี้นี่เป็นดวงทั่วไปนะคะไม่ใช่ดวง general เอ้ยโทษทีนี่เป็นดวงทั่วไปเป็นดวง general ไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะคะโชคดีนะสวัสดีค่ะ